จัณฑาล สัมผัสสยอง เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมได้เจอตอนที่ไปเที่ยวอินเดียเมื่อเกือบ20 ปีก่อน แม้มันจะผ่านมานานมากแล้วแต่ผมก็ยังคงจำได้ ตอนนั้นเป็นช่วงหยุดยาวคริสต์มาสต่อกับปีใหม่ ซึ่งผมทำงานในบริษัทต่างชาติก็เลยได้หยุดไปด้วย ผมที่ทำงานมาประมาณ2 ปีก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง จึงตัดสินใจแบ็คแพ็คนำกระเป๋าเป้สะพายหลังไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานอีก3 คน ซึ่งเป็นชาวต่างชาติชื่อโทมัสแฟนของเขาและแมน พวกเราเดินทางท่องเที่ยวอยู่หลายเมืองตามแผนที่วางไว้ โดยมีไกด์นำทางกับคนขับรถไปด้วย ส่วนมากก็จะไปตามสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธกึ่งๆเป็นทริปแสวงบุญ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี จนมาถึง3 วันสุดท้าย รถตู้นำเที่ยวที่เช่ามากับชาวต่างชาติก็เกิดเสียขึ้นมาระหว่างเดินทางผ่านเมืองเล็กๆที่ค่อนข้างจะไม่เจริญ พวกเราพยายามซ่อมรถยังไงก็สตาร์ทไม่ติด ก็เลยตัดสินใจว่าจะหาที่พักในเมืองนี้สักหนึ่งคืนระหว่างที่รอให้คนขับรถกับไกด์นำทางหาทางซ่อมรถให้เสร็จ พวกเราเดินหาที่พักในบริเวณใกล้ๆก็เจอเข้ากับที่พักเล็กๆ2 ชั้น ซึ่งดูเหมือนเป็นบ้านคนมากกว่าที่จะเป็นที่พักให้เช่า พอเดินเข้าไปสอบถามก็เจอเจ้าของสถานที่ เป็นชายวัยประมาณ30 กว่าๆที่ดูแลพวกเราดีมาก แถมเขายังสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อีก ทำให้เราสื่อสารกันได้ พวกเรา4 คนจึงแยกเช่าห้อง2 ห้อง แล้วอยู่กันห้องละ2 คน ซึ่งผมอยู่ห้องเดียวกันกับแมน โทมัสก็อยู่กับแฟนของเขา ส่วนไกด์นำทางกับคนขับรถกำลังยุ่งกับการหาทางซ่อมรถอยู่และจะตามมาทีหลัง คืนนั้นผมนอนไม่หลับก็เลยลงมาหาอะไรกินด้านล่าง ซึ่งมีครัวเล็กๆเปิดอยู่ ผมได้เจอกับเจ้าของที่พักอีกครั้งจึงได้คุยกัน เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อซันมาน พอคุยไปคุยมาได้สักพัก ผมก็สังเกตเห็นว่าไม่มีแขกคนอื่นมาพักที่นี่เลย ซันมานบอกว่า เมืองนี้แทบไม่มีนักท่องเที่ยวหรอก คนที่มาพักส่วนใหญ่ ก็คือคนที่เดินทางผ่านมาผ่านไป และไม่อยากขับรถต่อ ก็เลยแวะมาพักแค่คืนเดียว อย่างวันนี้ก็มีแค่กลุ่มของพวกผม ผมก็สงสัยว่า แล้วเงินที่ได้จะพอใช้หรอ ซันมานก็บอกว่า เขาเปิดที่พักเป็นอาชีพเสริมเท่านั้น ส่วนอาชีพหลักคือเป็นวิศวกร จนถึงเวลาราวๆ 2:00 ได้ โทมัสกับแมนก็มาร่วมวงสนทนาด้วย ทั้งคู่บอกว่านอนไม่หลับเหมือนกัน โทมัสตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมแถวนี้ไม่มีบ้านคนเลย มีเพียงที่นี่เพียงที่เดียว ซันมานก็ตอบว่า เพราะแถวนี้คือที่พักของจัณฑาล ซึ่งถูกชาวบ้านขับไล่ให้มาอยู่ห่างไกล ที่จริงเมื่อ10 กว่าปีก่อน ก็มีคนชนชั้นจัณฑาลเช่นเดียวกับเขาอยู่กันอีกหลายคน แต่คนเหล่านั้นก็ตายไปหมดแล้ว เหลือแค่เขาเพียงคนเดียว พอผมฟังก็แปลกใจ ว่าอินเดียยังเคร่งเรื่องวรรณะอยู่ด้วยเหรอ แต่ถ้าเคร่งแล้ว เขาเรียนมหาวิทยาลัยจนจบเป็นวิศวกรได้ยังไง ซันมานก็บอกว่าที่เมืองใหญ่ๆไม่สนใจเท่าไหร่แล้ว ไม่มีกฎหมายรองรับ แต่ในเมืองห่างไกลความเจริญแบบนี้ ชาวบ้านยังคงรักษาระบบอย่างเคร่งครัด เขาเลยไปอยู่เมืองใหญ่ตั้งแต่เด็ก แล้วมูมานะเก็บเงินจนเรียนจบชั้นมัธยม และได้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัย แมนถามว่า ในเมื่อไปได้ดีแล้วทำไมเขาจึงเลือกกลับมาอยู่ที่นี่ ทั้งที่โดนกีดกันจากสังคม หากยังอยู่ในเมืองใหญ่ก็น่าจะสบายกายสบายใจมากกว่า พอถามคำถามนี้ซันมานก็ไม่ตอบ แต่เปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นแทนว่า ไหนๆพวกเราสามคนก็นอนไม่หลับกันแล้ว สนใจจะฟังนิทานสักเรื่องหรือเปล่า เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ในหมู่บ้านชนบท มีเด็กชายคนหนึ่งเป็นจัณฑาล จึงถูกผู้คนดูถูกโดนแกล้งต่างๆนานาเหมือนกับเขาไม่ใช่คน แต่มีครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกัน ที่ไม่เคยปฏิบัติกับเด็กชายแบบนั้น พวกเขาไม่เคยทำร้าย และยังปล่อยให้ลูกสาวคนหนึ่งในครอบครัวมาเล่นเป็นเพื่อนกับเด็กชายตลอดโดยไม่เคยรังเกียจ จนในที่สุดเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้น จากความเป็นเพื่อนก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความรัก แม้ต่อมาเขาจะได้ย้ายไปอยู่ในเมืองใหญ่ แต่เด็กชายก็ไม่เคยลืมเด็กหญิงเลย จนเมื่อเขาเรียนจบและได้ทำงานในบริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่ จนมีฐานะมั่นคงพอประมาณ เขาก็กลับบ้านมาเพื่อมาหาเด็กหญิงคนนั้น ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสาวแล้ว เขาสารภาพรักกับเธอ หญิงสาวเองก็บอกว่ารักเขาเช่นกัน แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะตอนนี้เธอมั่นแล้วและกำลังจะแต่งงาน เมื่อชายหนุ่มรู้เขาก็เสียใจมาก แต่ยังไม่ยอมแพ้ เขาไปหาหญิงสาวอยู่บ่อยๆ จนทั้งคู่ตัดสินใจว่าจะหนีไปด้วยกัน แต่พ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็รู้เข้าจึงมาขัดขวาง และบอกว่าเขาเป็นเพียงแค่จัณฑาล ไม่คู่ควรกับเธอ ชายหนุ่มแปลกใจมาก เพราะที่ผ่านมาครอบครัวนี้ก็ดีกับเขามาโดยตลอด สุดท้ายเขาเลยได้รู้ว่าที่พวกนั้นดีกับเขาสมัยเด็กๆ เพราะเวทนาว่าเขาต่ำต้อยกว่า เหมือนกับคนเห็นใจสุนัขจรจัดนั่นแหละ ไม่ใช่เพราะมองว่าเขาเท่าเทียมกัน และพอได้เห็นว่าตอนนี้เขาที่ต่ำต้อยกว่า กลับกลายเป็นว่ามีการศึกษาดีและฐานะสูงกว่า ก็เลยเกิดรับไม่ได้ขึ้นมาพอคู่มั่นของหญิงสาวซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกัน รู้เรื่องที่ชายหนุ่มจะพาหญิงสาวหนี ก็เลยพาพวกมาจะรุมกระทืบเขา แต่เขาก็หนีได้ก่อน และกลับเมืองใหญ่ไป หลายปีผ่านไป เขาก็กลับไปที่นั่นอีกครั้ง ก็เห็นว่า หมู่บ้านจัณฑาลที่เขาเคยอยู่ได้หายไปแล้ว พอถามถึงคนที่ผ่านทางไปมา เลยได้รู้ว่า หมู่บ้านนั้นถูกเผาวอดไปนานแล้ว ไม่มีใครเหลือชีวิตรอดแม้แต่คนเดียว จากน้ำมือคู่มั่นของหญิงสาวที่โกรธแค้นและริษยา เมื่อทำอะไรชายหนุ่มไม่ได้ เขาก็เลยไปลงกับคนอื่นๆแทน และตำรวจท้องถิ่นก็ไม่สนใจ เพราะเห็นว่าเป็นเพียงแค่จัณฑาล ชายหนุ่มพยายามหาเบาะแสตามหาอดีตคนรัก จนเขาได้รู้ความจริงว่า หญิงสาวคนรักได้จากไปแล้วตลอดกาล เธอตายเนื่องจากถูกครอบครัวลงโทษสถานหนัก เพราะสร้างความเสื่อมเสียให้กับครอบครัว มันทำให้ชายหนุ่มอาฆาตแค้นมาก จึงตัดสินใจวางแผนการ วางเพลิงเพื่อฆ่าครอบครัวของคนรักกับคู่มั่น ด้วยความที่บ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ ไฟจึงลามไปอย่างรวดเร็ว สุดท้ายทั้งหมู่บ้านก็โดนเผาวอดวาย ทุกคนตายกันหมด ส่วนเขาเองก็เผาตัวเองทั้งเป็นในบ้านของหญิงคนรักเพื่อตายตามไป แต่ วิญญาณของเขากลับต้องติดอยู่ในบ้านนั้นตลอดไป จากบาปหนักและบ่วงกรรมของความแค้นจนไม่มีทางหลุดพ้น ได้แต่หวังว่าคนที่ผ่านไปผ่านมา จะมีสักคนที่แวะเข้ามา และช่วยปลดปล่อยเขาออกไป พอเล่ามาถึงตรงนี้บรรยากาศโดยรอบก็ค่อยๆเย็นขึ้น ผมรู้สึกเหมือนมีลมเย็นลูบมาตามท่อนแขนของตัวเองจนขนลุก พวกเราสามคนจ้องหน้าซันมาน ผมคิดว่าเพื่อนอีกสองคนน่าจะเริ่มรู้สึกแปลกๆกับเรื่องเล่าของเขาเหมือนกัน ส่วนซันมานก็นั่งก้มหน้าไม่ได้มองมายังพวกเรา พอผมจ้องหน้าเขานานเข้า ผมก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่า ดวงตาของซันมานใต้ด้าน ไม่เหมือนกับแววตาของสิ่งมีชีวิต ไม่นาน เสียงกรีดร้องของผู้หญิงกับเสียงของตกดังจนพื้นสั่น ก็ดังขึ้นมาจากด้านบน จากนั้นก็มีเสียงโวยวายตามมา พวกเราหันไปมองตามเสียงนั้น แล้วก็หันกลับไปมองซันมาน แต่ปรากฏว่าเขาหายตัวไปแล้ว ตอนนั้นผมไม่มีเวลาคิดอะไรมากเพราะจำได้ว่าเสียงนั้น น่าจะเป็นเสียงแฟนของโทมัส เราสามคนเลยรีบวิ่งขึ้นไปดู แต่ตอนที่กำลังก้าวเท้าขึ้นบันได ผมก็เห็นบางสิ่งที่ช่องว่างระหว่างขั้นบันได จึงหยุดดู แล้วก็เห็นดวงตาสองสามคู่ที่กำลังจ้องมองขึ้นมา จากนั้นก็มีบางสิ่งที่ดูเหมือนเงาดำๆค่อยๆโผล่ออกมา จนผมเห็นได้ชัดเจนว่า มันเป็นนิ้วมือที่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จนแผ่ปกคลุมตามขั้นบันไดคล้ายกับรากไม้ ด้วยความตกใจผมผงาถอยหนีจนสะดุดขาตัวเองล้มลง นอนหงายลงไปกับพื้น ทำให้เห็นเพดานที่เป็นแผ่นไม้เก่าๆผุพัง และมีร่างร่างหนึ่งเกาะอยู่ตรงนั้น เส้นผมของมันมีคราบเหนียวเหนอะหนะที่กำลังไหลหยดย้อยลงมาจากศีรษะที่หลอมละลายเหมือนกับถูกเผา จากนั้นไฟในบ้านทั้งหลังก็ดับลง ผมรีบลุกแหกปากร้องตะโกนลั่นด้วยความกลัว พร้อมๆกับวิ่งหน้าตั้งขึ้นไปสมทบกับคนอื่นๆแล้วไม่นานทุกอย่างก็กลับเป็นปกติ ไกด์กับคนขับรถวิ่งเข้ามาในที่พักเพราะได้ยินเสียงดัง พวกเขาถามพวกเราว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่มีใครเอ่ยปากบอกอะไรเพราะยังตื่นตกใจกันอยู่ จากนั้นก็พากันเกาะกลุ่มออกมายังด้านนอก แล้วตัดสินใจ ว่าจะนอนในรถรอจนกว่าจะเช้าดีกว่า พอเช้ามา เมื่อพวกเราตื่นขึ้นก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่า บ้านหลังที่พวกเราพักอยู่เมื่อคืน เป็นเพียงซากไม้เก่าๆผุพัง และมีต้นหญ้ากับเถาวัลย์งอกขึ้นเต็มไปหมด พวกเราจึงผลัดกันเล่าเรื่องแปลกๆที่เจอกันเมื่อคืนให้ทุกคนฟัง แฟนของโทมัสบอกว่าที่เธอกรีดร้อง เพราะอยู่ๆตู้ไม้เก็บของในห้องของเธอก็ค่อยๆเปิดออก พอเธอลุกขึ้นและกำลังจะเดินไปปิด โครงกระดูกก็หล่นออกมาจากตู้นั้น ส่วนหัวกระเด็นมาทางที่เธอยืนอยู่ และใบหน้าของกะโหลกนั้นก็หันมามองหน้าเธอพอดี ส่วนแมนก็เล่าว่า หลังจากที่ผมออกจากห้องไป เขาก็เจอดีเหมือนกัน ในขณะที่เขากำลังนอนอยู่ จู่ๆเก้าอี้ที่อยู่ในห้องก็ล้มจนเขาตกใจสะดุ้งตื่น พอเขาไม่เห็นผมอยู่ภายในห้อง จึงกะว่าจะจับเก้าอี้ขึ้นมาตั้งเหมือนเดิมแล้วออกไปดูผม แต่ในขณะที่เขากำลังก้มหน้าลงไปเพื่อจะจับเก้าอี้ขึ้นมา เขาก็เห็นเงาดำๆยืดยาวออกมาจากผนัง แล้วจับที่ขาเก้าอี้เอาไว้ เขาตกใจมากจึงรีบออกจากห้องมา แล้วก็มาเจอกับโทมัสที่ยืนอยู่หน้าห้องพอดี ส่วนโทมัสเองที่ออกมา เพราะเขารู้สึกนอนไม่หลับ ก็เลยกล่าวว่าจะออกมาเดินเล่นเท่านั้นเอง หลังจากคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมด ไกด์ก็เลยบอกว่า เขาจะกลับมาทำพิธีให้กับโครงกระดูกนั้น เพื่อช่วยให้ชายหนุ่มหลุดพ้นตามที่เจ้าตัวร้องขอ บางที การที่รถของพวกเราเสียตรงนี้ อาจจะเป็นฝีมือของเขาก็ได้ และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หลังจากที่ไกด์พูดออกไปอย่างนั้นรถก็สตาร์ทติด ทั้งที่พวกเขาซ่อมกันทั้งคืนก็ยังไม่ได้ หลังจากที่ขับรถไปส่งพวกเราทั้งสี่คนยังจุดหมายแล้ว ไกด์ก็บอกว่า พวกเขาจะนำพราหมณ์ไปทำพิธีให้กับกระดูกของชายหนุ่ม เผาอย่างถูกวิธี แล้วนำเถ้าไปลอยที่แม่น้ำคงคา เพื่อที่ว่า อาจจะพอช่วยเขาให้หลุดพ้นได้ตามความเชื่อของชาวอินเดีย เรื่องที่ผมเจอสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้น่ากลัวหรือสยดสยองสักเท่าไหร่ แต่มันก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผมตลอดมา และเป็นข้อคิดเตือนใจให้ผมตระหนักว่า หากให้อภัยได้ก็ควรจะทำเสีย อย่าผูกใจเจ็บกับใคร อย่าคิดแก้แค้น เพราะมันจะกลายเป็นบ่วงกรรมที่ทำให้เราต้องยึดติดกับสิ่งนั้น ไม่อาจที่จะหลุดพ้นไปได้ ตอนมีชีวิตก็ทุกข์มากพอแล้ว อย่าให้ต้องเจออะไรที่เลวร้ายไปกว่านี้ คือไม่อาจหลุดพ้นจากความทุกข์ในชีวิตหลังความตายอีก หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง